สวัสดีค่ะชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรจะดูเป็นราศีหรือลัคนาราศีก็ได้นะคะอาจารย์ดูแบบไทยค่ะใต้คลิปมีให้เช็คค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นดวงความรักแบบ Timeless นะคะในหัวข้อที่ว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณใน9วันนี้ชาวธาตุดินคะเดี๋ยวเรามาดูจิตดูใจคุณหน่อยช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอ้นะคะคุณ ผ่านอะไรบางสิ่งบางอย่างมาอาจจะนานมาแล้วก็ได้เป็นความรักครั้งเก่า ความผิดหวังความเสียความรู้สึกการโดนหักหลังหรืออะไรก็ตามมันอาจจะเป็นเรื่องราวเก่าๆนานแล้วล่ะ เขาแค่ปรากฏมาให้คุณเห็นว่าคุณผ่านอะไรมาบ้างหลายเรื่องกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจการงานความรักหรือการติฉินนินทาการว่าร้ายการไม่สุจริตกับคุณแต่ตอนนี้คุณอยู่ใน safe zone คุณรักตัวเองปกป้องตัวเองดูแลตัวเองแล้วทำแต่สิ่งดีๆที่สร้างสรรค์ให้กับตัวเองมีสิ่งใหม่ๆบางคนบางท่านหันหน้าเข้าสู่ การสร้างบุญสร้างกุศลภาวนาบริจาคทานการทำความดีต่างๆคุณเป็นคนใจดีคุณเป็นคนที่ให้ใครแล้วให้ด้วยใจไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนนะคะแต่ในเรื่องของความรักอาจารย์ต้องบอกว่าคุณเองไม่ได้คาดหวังแล้วมันเหมือนมันเหนื่อยมันท้อนะคะแต่ถามว่าคุณยังมีความเมตตาให้กับน้องหมาน้องแมวเพื่อนมนุษย์หรือการสร้างบุญสร้างกุศลหรือการให้อาชีพหรืออะไรก็ตามที่คุณจะเมตตาคนอื่นที่มีน้อยกว่าคุณคุณให้ได้แต่ถ้าเรื่องความรัก คุณเก็บตัวเองไว้อาจจะเก็บใจไว้ในลิ้นชักแล้วนะคะพยายามนิ่งแล้วหรือถ้ามีคนมาชอบมาจีบหรือคนต่างวัยมารักมาชอบตัวคุณเองก็มีความรู้สึกว่าไม่ได้กล้าคาดหวัง นะต่อให้คนคนนั้นแสดงออกมากขนาดไหนคุณก็ยังระวังอยู่นะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูซิว่าแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ9วันนี้คืออะไรที่จะเกิดสิ่งดีๆแต่อาจารย์ดูแล้วว่าผลบุญผลความดีหรือสิ่งที่คุณเคยช่วยเหลือเมตตาคน นะคะแล้วคุณไม่ไปตอบโต้ในเรื่องของวิบากกรรมกับใครเนี่ยตอนนี้บุญกำลังจะหนุนนำ นะคะ การมาของคนคนนี้นะคะ จะเป็นอะไรที่คนคนนี้มีโอกาสเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนจะประมาณนี้ก่อน นะคะคนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่ เข้ามาปรึกษาคุณในเรื่องของธุรกิจการงานหรือการเรียนหรือการลงทุนหรืออะไรก็ได้ที่เป็นในเรื่องของการขอคำแนะนำช่วยเหลือปรึกษาหารือ หรืออาจจะมาปรึกษาเรื่องครอบครัวคนนี้อาจจะเป็น single mom single dad เคยแต่งงานมีลูกหรือเคยแต่งงานไม่มีลูกก็ได้นะคะแล้วก็มาปรึกษาคุณด้วยความที่ว่า คุณเป็นคนใจดีมีเมตตาคนคนนี้น่าจะอยู่ในสังคมของคุณอาจจะเป็นลูกน้องเป็นบริวารเป็นลูกศิษย์ลูกหาเป็น พี่ๆน้องๆเพื่อนๆของเพื่อนอะไรก็ตามนะคะได้มารู้จักได้มาเจอถามว่าเจอกันยังไงก็เจอกันจากพบหน้าค่าตาในสังคมในการงานนะรู้จักผ่านคนนั้นผ่านคนนี้ถ้าในสื่อโซเชียลอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนักนะคะถ้าสื่อโซเชียลอาจจะคือต้องบอกว่าชาวธาตุดินอาจจะไม่ถูกโฉลกกับคนที่มาจากสื่อโซเชียลซะทีเดียว ถ้าสื่อโซเชียลอย่างเช่นไปเล่นแอปพลิเคชันหาคู่แต่จริงๆอาจารย์ว่าน้อยอ่ะชาวธาตุดินไม่ค่อยนี้ตรงนั้นเท่าไหร่แต่ถ้ามีส่วนใหญ่มักจะ เปอร์เซ็นต์ที่จะได้คนจริงใจน้อยมักจะเจอบททดสอบซะเยอะนะฮะทีเนี้ยของคุณอ่ะจะมาในลักษณะที่ว่าช่วยกันปรึกษาหารือช่วยกันแก้ปัญหาและสุดท้ายผ่านอุปสรรคไปด้วยกันแล้วเห็นใจกันรักกันเข้าใจกันถ้าถามว่า สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นคือการที่คุณได้ช่วยเหลือคนคนนี้ ให้เขาหลุดพ้นความทุกข์หรือพบแสงสว่างหรือมีชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนปลุกวิญญาณเขา แล้วสิ่งดีๆเหล่านั้นก็ย้อนกลับมาหาคุณมาเป็นคนรักที่ดีมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่เติมเต็มมาเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจกัน นะคะคนคนนี้อาจจะเป็นรักต่างวัยอายุน้อยกว่าได้นะคะ อาจจะเจอกันในสถานที่เรียนหรือสถานที่ทำงานหรือธนาคารถ้าคุณทำงานถ้าสมมติเขาทำงานสถาบันการเงิน คุณไปใช้บริการหรือคุณทำงานสถาบันการเงินเขามาใช้บริการหรือไปทำบุญก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในเรื่องของการช่วยเหลือแนะนำ ก็ต้องบอกว่าปรึกษากันมาปรึกษากันไป ก็เลยได้รักกันนะคะเห็นใจกันนะถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีลูก มีเบบีก็จะเอ็นดูเหมือนลูกตัวเองนะคะก็จะน่ารักทุกสิ่งทุกอย่าง อาชีพนะคะของคนคนนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจบ้านที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์ที่ดินตัวแทนนายหน้าขายบ้านขายที่ดินนะคะหรือแม้กระทั่งธุรกิจส่วนตัวการมีร้านขายของเป็นของตัวเองนะคะหรือเป็นผู้ที่ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเป็นคุณครูสอนนักเรียนนะคะหรือธุรกิจการเดินทางทุกรูปแบบการไปพบปะลูกค้าการเดินทางไปโน่นมานี่ยานพาหนะต่างๆชิ้นส่วนอะไหล่ยนต์ก็ได้นะคะสกุลเงินต่างๆก็ได้ทีนี้เดี๋ยวดูซิว่า คือทีแรกมันเหมือนไม่ดีนะเหมือนเอาเผือกร้อนมาให้เหมือนเอาปัญหามาให้แต่ด้วยความที่คุณเป็นคนใจบุญสุนทานและเป็นคนที่มองคนอย่างเข้าใจเนาะ คุณก็เลยช่วยเหลือหรือปรึกษาหรือได้พูดคุยหรือเห็นใจกัน ปัญหาบางอย่างอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะที่เขามาปรึกษาอาจจะเป็นในการเล่าสู่กันฟังหรือคุณอาจจะได้ยินจากคนใกล้ตัวรู้ว่าเขามีปัญหาแล้วคุณก็มีความเห็นใจนะคะเพียงแต่ว่าไม่ได้คิดว่าจะมาเป็นแฟนกันทีแรกแต่ด้วยความที่เป็นคนในลักษณะจิตใจดีคล้ายกัน รักครอบครัวเหมือนกันกตัญญูเหมือนกันชอบทำบุญเหมือนกันก็เลยรู้สึกดีต่อกัน และก็เข้าใจกันนะทีนี้เดี๋ยวขอดูคนคนนี้ซิว่าการ take action ที่เขามีปฏิกิริยากับคุณ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลได้นะคะเกิดกลางเดือนกันยาไปจนถึงกลางเดือนตุลา คนคนนี้เป็นคนรักความถูกต้องนะคะถ้าเขาหรือคุณทำงานกฎหมายหรือการรู้ในเรื่องของการแก้ปัญหาการ ทะเบียนสมรสทะเบียนหย่าอะไรก็ได้เนี่ยในสิ่งเหล่านี้นะคะ มันจะมีการได้ช่วยเหลือกันในความรู้ความสามารถของกันและกัน หรือคุณไปปรึกษาเขาก็ได้มันกลับกันก็ได้นะคะ มันมีคนที่จะต้องได้รับความเป็นธรรมอยู่ในนี้คนคนนี้เขาจะแสดงออกคุณอย่างเคารพและให้เกียรติ มันผ่านคนกลางมาการรู้จักคือการแนะนำนั่นเนี่ยหรือการอยู่ในสังคม นะคะมันไม่ใช่คนที่เป็นคนรักเก่านะคะคนนี้คือคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตหรือเป็นคนคุ้นเคยที่ไม่เคยเป็นแฟนกับเราไม่เคยจีบกัน และสุดท้ายนะคะ คนคนนี้เป็นคนมั่นใจในตัวเองทีเนี้ยนะคะแต่การที่เข้าหาคุณเนี่ยนะคะคนแอบมีใจ นะปรึกษากันมาปรึกษากันไปแล้วรู้สึกว่ามันทำให้รู้สึกถึงความดีของกันและกันความเฉลียวฉลาดความเมตตาความเป็นธรรม คนคนนี้ก็เลยมีความมั่นใจ อาจารย์ว่าเขาน่าจะเดินหน้าจีบคุณแต่การจีบแบบที่ว่าเคารพให้เกียรติ ในใจเนี่ยรักชอบแต่ข้างนอกก็อาจจะแบบ เคารพให้เกียรตินะคะในฐานะเจ้านายรุ่นพี่หรือคนที่ให้คำปรึกษานะคะในเรื่องของการนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าแต่ว่าตอนในนี้มันมีกาวใจมีคนนำพามีพ่อสื่อแม่ชักอยู่แต่คนคนนี้เขาเป็นคนชัดเจนในตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเขาชอบคุณ เขาจะมั่นใจที่จะพูดและก็กล้าที่จะพูดแต่เบื้องต้นอาจจะปรึกษากันก่อนนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ความในใจ โห คือต้องบอกก่อนว่าเชื่อในโชคชะตาพรหมลิขิตมาก ประทับใจตั้งแต่แรกได้คุยได้พบปะได้ปรึกษาหารือได้ทำงานด้วยกันเอาอย่างนี้ก็ได้เรียกทำงานด้วยกันก็ได้ คนคนนี้เต็มที่กับคุณมากเขาทำอะไรเขาทำเต็มที่หมดนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษได้ คือต้องบอกว่าคนคนนี้นะคะเขาเองอ่ะ ผ่านบททดสอบอะไรหนักๆมาเขาตื่นรู้มาแล้วนะคะแต่เรื่องเหล่านั้นมันจบไปแล้วทีเนี้ยการเจอคุณหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาอยากจะบอกว่าถ้าสมมติคุณกับเขาเป็นคนต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลคนละพื้นที่หรืออะไรก็ตามหรือคุณเป็นคนที่นิ่งๆและไม่แสดงออกเขาเข้าใจในบุคลิกภาพของคุณนะ เขามองคุณออกว่าคุณเป็นคนดีเป็นคนสง่างามเป็นคนจริงใจเป็นคนหนักแน่นมั่นคง คนคนนี้อยากจะบอกว่าเขารู้สึกชื่นชมคุณมาก นะคะ ที่ผ่านมาเขาไม่เคยเจอใครแบบนี้มาก่อน คนที่เพียบพร้อมทุกอย่างคนที่เต็มที่คนที่จริงจังจริงใจหรือทำงานคุณยิ่งทำงานคุณยิ่งมีเสน่ห์เวลาที่คุณคุยคุณพูดหรือ คุณขมักเขม้นอาจจะไม่พูดก็ได้ขมักเขม้นทำงานทำโน่นทำนี่แบบจริงจังอ่ะเต็มที่อ่ะ คุณดูดีคุณมีเสน่ห์มันทำให้คนคนนี้ประทับใจตกหลุมรักคุณอย่างเต็มกำลังแล้วอยากที่จะพัฒนาอยากเรียนรู้ อาจารย์พูดเลยว่าคุณน่ะไม่ได้นีดเรื่องความรักหรือไม่ได้ให้คำปรึกษาแล้วจะหวังเป็นแฟนแต่คนนี้เมื่อมาดีลงานกับคุณมาปรึกษาหรือมาได้รู้จัก เขารู้สึกว่าแบบคุณคือความสมบูรณ์ของชีวิต คุณอยากเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ เขาชอบคุณมากนะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูซิว่าแล้วถ้าคุณลองเปิดใจเนาะ มากกว่าที่จะให้คำแนะนำหรือทำงานหรือดีลงานกันหรือรู้จักกันเฉยๆเนี่ยนะคะ ดียังไงคนเนี้ย หนึ่งเหรียญค่ะ เป็นเรื่องราวดีๆ เป็นสิ่งดีๆให้แก่กัน เริ่มต้นความรักอย่างบริสุทธิ์สดใสน่ารักไร้เงื่อนไขซื่อสัตย์ เอาอกเอาใจสบายใจอยู่ได้แล้วเย็นใจไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ต้องกดดันไม่ต้องถามหาคำตอบสิ้นสงสัย มี passion ต่อกันนะคะ แล้วก็คนคนนี้เป็นคนที่เข้าหาคุณ มากกว่าคุณที่จะต้องเข้าหาเขา ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคุณเองอะเหนื่อยนะคะกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ตอบโจทย์แล้วต่างกันมาก อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะบันเทิงอยู่ ตัวคุณเองมั่นคงสร้างฐานะสร้างอนาคตคุณก็เลยไม่คลิกกับ ผิดหวังกับสิ่งเหล่านั้น แต่คนนี้มาค่ะ ตอบโจทย์ทุกอย่างต่อให้อายุน้อยหรืออายุมากกว่า เขาจะทำให้คุณสบายใจและมีความสุข และทำให้คุณมี passion มีความสดชื่น มีพลังชีวิตอยู่แทบทุกวันเลย ได้เจอได้เห็นได้คุยยิ่งสดชื่นยิ่งมีความสุข แล้วก็เป็นอะไรที่เขาให้ priority กับคุณ ถ้าคุยกันทางสื่อโซเชียลแชทออนไลน์หรือการคุณโพสอะไรถ้าคุณเล่นสมมุตินะคะ เขาจะ respond คุณเร็วมาก เขาจะไม่ ignore เขาจะไม่แช่ไว้ไม่จิตวิทยาแปลกๆกับคุณน่ะ อย่างบางคนอ่ะทักมา9 โมงตอบ3 ทุ่ม อย่างเงี้ย อันนี้เสียเวลาชีวิตละถูกปะแต่คนนี้จะไม่เขาจะให้ความสำคัญกับคุณ ถ้ามีอะไรนะเจอกันทุกอย่างจะทันท่วงที จะไม่มีการเล่นตัวจะไม่มีการแบบว่าไม่ว่างไม่สะดวก คนนี้ คุณคืออันดับหนึ่ง คุณคือที่หนึ่ง นะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าแล้ว สิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังหรือพึงสังเกต ในเรื่องราวดีๆตรงนี้คืออะไร คุณต้องมั่นใจในตัวเองค่ะ คุณต้องฝ่าวงล้อม <laughs> ไอ้ความไม่เชื่อเหล่านั้นว่าตัวเองไม่มีคู่ ตัวเองไม่เจอคนดี ตัวเองเจอแต่อาภัพรักอะไรก็ไม่รู้ คุณต้องฝ่าวงล้อมตรงนั้นออกมา คุณต้องเชื่อใน เบื้องบนค่ะ บุญกุศลที่คุณสร้างที่คุณทำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปอธิษฐานจิตไว้ ที่คุณไปไหว้ไว้เมื่อนานมาแล้ว เมื่อปัจจุบันก็ได้ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะ เกิดจากความดีที่คุณสร้าง หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไม่ได้ไปอธิษฐานก็ได้ แต่คุณไปทำบุญทำความดีไปบริจาคทานไปใส่บาตรไปให้อาหารน้องหมาน้องแมวหรือไปทำอะไรอะไรที่ช่วยเหลือในเรื่องความรักคนที่ขาดแคลนหรือสรรพสัตว์ที่ขาดแคลนน่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาเหล่านั้นมองเห็นแล้วบันดาลคนคนนี้ที่มาเติมเต็มมามอบความรักให้กับคุณ คนคนนี้อาจจะเกิดชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภได้ บททดสอบของคุณคุณผ่านคุณชนะเลิศคุณผ่านมาแล้ว หรืออาจจะเป็นชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎชาวราศีมิถุนลัคนาราศีมิถุนสิ่งที่พึงระวังก็คือคุณน่ะ ขยงมากเลยไอ้รักซ้อนรักสามเศร้าเราหลายคนผิดศีลธรรมจริยธรรมหลอกลวงปิดบังซ่อนเร้นมีคู่แล้วก็ไม่บอกเรานะคะลากเราไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีอันนี้คุณไม่โอเคแต่เชื่อเถอะค่ะว่าสิ่งเหล่านั้นไม่มีไม่เกิดกับคนคนนี้คุณจะเป็นหนึ่งเดียวคุณจะเป็นคนสำคัญถ้าอยู่ต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศคนละประเทศกันคนละรัฐกัน ความรักจะถูกต้องดีงาม นะคะ เพราะ บุญกุศลสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้มาได้พบได้เจอกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางคุณซิว่าแล้วอย่างเงี้ย นะคะ คุณควรจะจัดการชีวิตยังไงดีกับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น เดี๋ยวคุณงงไงไม่รู้มันดีจริงหรือไม่ดีจริง ไพ่บอกว่านิ่งๆไว้ก่อน ตามสไตล์คุณ นิ่งๆ แล้วค่อยพิจารณาดูนะคะ ใช้วิจารณญาณนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็นิ่งเนาะ คุณแทบจะบรรลุธรรมอยู่แล้วนะคะ อีกนิดเดียว บางคนบางท่านไปถือศีลมาแล้วก่อนหน้านี้นั่งสมาธิสวดมนต์เก่งนะคะ ระยะหลังนะ หรือทำสมาธิเก่ง ไพ่บอกว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจ อย่าเพิ่งปฏิเสธ อย่าเพิ่งเปิดรับก็ได้ เฉยๆเป็นกลางให้กับตัวเองนะคะ แล้วถามใจตัวเองว่าณสถานการณ์ตรงนี้ คนคนนี้เหตุการณ์นี้เรื่องราวเหล่านี้ มันมีความสุขไหม เราคิดถึงเขาไหม เรายิ้มได้ไหม เราสบายใจไหม เราแฮปปี้ไหม ถ้ามันใช่ทั้งหมด มันคือความรักค่ะ อยู่ดีก็คิดถึงเขา อยู่ดีก็อยากเห็นหน้าเขา อยู่ดีก็ยิ้มได้ อยู่ดีก็รู้สึกว่าเห็นเขาแล้วมีความสุข มันบอกไม่ถูก มันถูกแล้วค่ะ มันคือความรักนะ แค่นั้นเองนะคะ อย่าฝืน อย่ากดดันตัวเอง อย่าอึดอัด อย่าต่อต้านตัวเอง อย่าปฏิเสธว่ามันไม่ใช่ ไม่ใช่ คุณน่ะนะคะ ทำงานสร้างเงินสร้างรายได้สร้างความรุ่งเรืองให้กับตัวเองเยอะแล้ว อย่างที่บอกค่ะ คุณเจอคนที่ไม่ใช่มานักต่อนักแล้ว มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าอยากพอ แต่พอคุณจะพอ เบื้องบนบอกว่าไปต่อเถอะ คนนี้ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่ต้องรีบก็ได้ การเจอกันนะคะ ใน 9 วันนี้จะเป็นสัญญาณดีๆ แล้วก็ค่อยไปต่อจนถึง 1 สัปดาห์ 1 เดือน อะไรไปก็ว่ากันไป มันจะพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ละช่วงแต่ละสัปดาห์นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปเนาะว่านะคะ คุณกับคุณคนนี้เหตุการณ์นี้อย่างไร ทุกอย่างโดนจัดสรรมาแล้ว ทุกอย่างจะเป็นเหรียญที่ยกสเต็ปยกระดับขึ้นอย่างมีคุณค่า ทุกอย่างพัฒนาได้ ทุกอย่างมีอนาคต มีงาน มีความเป็นตัวของตัวเอง มีอนาคต มีคนรัก มีสิ่งดีๆรออยู่ มีข่าวดีหนึ่งเหรียญ มีความโชคดี คุณทั้งคู่เนี่ย เวลาที่ได้รักกันหรือได้ปรึกษาหารือหรือหาทางออกช่วยกันเนี่ย มันจะมีแต่ความสร้างสรรค์ มีเรื่องราวใหม่ๆ มีโชคดีเข้ามา มีเงินทองเข้ามาได้ด้วยนะคะ คุณทั้งคู่เป็นคนที่เห็นคุณค่าในกันและกัน มีคอมมิชเมนต์ให้แก่กัน น่าจะเป็นสายธรรมะสายบุญสายที่เชื่อในความดีอ่ะ มีความเป็นครูบาอาจารย์ เป็นผู้รู้ในเรื่องจิตวิญญาณเหมือนกันคล้ายๆกัน มีความศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เดียวกันก็ได้ หรือจะเป็นสายญาณครูบาอาจารย์มหาเทพมหาเทวี หรือสายพุทธ หรือสายฮินดู หรือเทพเจ้าเหล่าเซียนสายเดียวกันก็ได้ หรือบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เดียวกัน หรือหลายๆองค์เหมือนกัน ก็ย่อมได้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่องค์พระพิฆเนศนะคะ ท่านจะอวยพรหรือ ใดๆให้กับคุณ การเยียวยาเนาะคุณเยียวยาสำเร็จแล้วคืออย่างนี้ค่ะถ้าเมื่อใดก็ตามที่คุณนึกถึงเรื่องราวเก่าๆพูดถึงคนเก่าๆคือจริงๆไม่ได้อยากให้พูดหรอกเนาะมันจบไปแล้วแต่หมายถึงว่าเมื่อใดก็ตามที่เรานึกถึงหรือพูดถึงแล้วคุณไม่รู้สึกเศร้าใจมันไม่สั่นสะเทือนมันไม่ร้องไห้มันไม่น้ำตาคลอมันไม่เสียงสั่นคุณเยียวยาสำเร็จแล้วคุณชนะแล้วคุณผ่านแล้วนะคะบททดสอบนั้นเพราะฉะนั้น healing นะคะอยากให้คุณโฟกัสสนใจให้คุณค่า กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเหมือนองค์พระพิฆเนศองค์นี้เห็นไหมอยู่กับหนังสืออยู่กับพี่หนูมูสิกะนะคะคนที่อยู่ตรงหน้าคุณอยู่กับปัจจุบันอดีตก็คือจบไปอย่าเอาความจริงในอดีต มาสร้างปัจจุบันและอนาคตมากำหนดปัจจุบันและอนาคตนึกออกไหมบางคนบางท่านน่ะผิดหวังมาแล้วเอาอดีตนั่นแหละ มากำหนดความสำเร็จในปัจจุบันคือเชื่อว่าอดีตเป็นยังไงอะไรปัจจุบันเป็นอย่างนั้นอนาคตเป็นอย่างนั้นเฮ้ยไม่ใช่ อดีตเจอแบบไหนมันจบไปแล้วมันจะไม่เจอแบบเดิมนะคะบางทีมันอาจจะเคยเจอซ้ำเดิมมันเป็นบททดสอบซ้ำๆว่าคุณน่ะ แข็งแกร่งพอหรือยังแต่อาจารย์เชื่อว่าคุณแข็งแกร่งและผ่านได้เนี่ยค่ะ อยากให้คุณน่ะมองทุกอย่างไม่ใช่เพียงด้วยดวงตาแต่ให้ใช้ใจมองหัวใจนะคะเวลาที่ใช้ใจมองใช้ใจอย่างรู้อย่างลึก มันจะเห็นลึกมากกว่าใช้ตามองบางคนบางท่านตัดสินคนด้วยพฤติกรรม พฤติกรรมก็มีส่วน เปลือกนอกกายหยาบมันก็มีส่วน แต่ท้ายที่สุดคนเราเนี่ยมันต้องเป็นจริงทั้งภายในและภายนอกนะคะมันถึงจะ ให้คำตอบได้ว่าใช่ไม่ใช่แต่คนนี้มาเนี่ยคือใช่ทั้งหมดเลยก็อยู่ที่คุณนะคะค่อยเรียนรู้ค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยค่ะ บางคนบางท่านกำลังอยู่ในช่วง healing transform บางคนบางท่านก็หายแล้วบางคนบางท่านก็เพิ่งหายแต่ท้ายที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างมันจะออกมาดีทุกอย่างนะคะ อันนี้หล่นมาให้ไปเลยแล้วกันนะคะเขาดีดออกมาเมื่อสักครู่นี้ To Love ค่ะส่องกระจกดูคุณงดงามขนาดไหนคุณเก่งขนาดไหนคุณผ่านสิ่งเหล่านั้นมาได้คุณสามารถสร้างอาชีพสร้างอนาคตนะเข้าสู่ธรรมะทำจิตให้สงบเนี่ยค่ะคุณงดงามแบบนี้ และคนที่งดงามแบบนี้ก็เป็นของคุณเหมือนกันเพราะ energy คุณเป็นคุณก็จะดึงดูดคนแบบนี้มาสิ่งดีๆใน9วันนี้เนี่ยค่ะ ต่อไปนี้ชีวิตของคุณมันจะมีการได้ยกระดับขึ้นได้วางแผนเดิมอาจจะวางแผนเรื่องงานดูแลน้องหมาน้องแมวกินขนมไปดูซีรีส์หรือทำอะไรไปหรือทำงานอยู่กับบริวารลูกน้องนั้นนับจากนี้มันจะมากกว่านั้นมันมีความสุขมันมีคนคนนี้เข้ามานะคะ เนี่ยค่ะพยายามอย่าให้ตัวเองจมอยู่กับสิ่งเดิมๆนะคะอย่าเอาอดีต ที่จบไปแล้วมากำหนดปัจจุบันและอนาคตนะคะนี่คือเราต้องอยู่เป็นช็อตๆนะช็อตที่จบก็จบนะเราต้องจบนะ และสุดท้ายค่ะ บางทีการที่คุณอยู่ใน safe zone เนี่ยปลอดภัยไหมปลอดภัย แต่คุณอย่าลืมนะว่าข้างนอกของ safe zone เนี่ยมันมีผู้มีแสงสว่างมีความรื่นรมมีความกว้างไกล เพราะฉะนั้นมนุษย์เราเป็นสิ่งที่ไร้ขีดจำกัดจงให้โอกาสตัวเองในการได้พบปะได้เรียนรู้ ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ที่จะสามารถ ตอบโจทย์ตอบใจเราได้ การอยู่ในรั้วนี้ไม่ได้ผิดค่ะ นั่งอยู่ตรงนี้มันก็ไม่ได้แปลกอะไรนะคะ แต่คุณลองเดินออกไปดูซิแล้วคุณจะเห็นว่าชีวิตมันไม่ได้มีแค่ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ มันอาจจะมีคนอื่น ไม่ใช่อาจจะมีแหละ เดี๋ยวเขาก็มานะคะ เนี่ยค่ะ ให้คุณเชื่อในจิตวิญญาณสัญชาตญาณตัวเอง สติปัญญา นะคะ อย่าต่อต้าน อย่าบังคับตัวเองว่ามันไม่มีไม่ใช่โรแมนต์เห็นไหมคะ นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่คาดหวังว่าจะมีใครมาจีบคุณไหมมาเอาอกเอาใจคุณไหม เมื่อใดก็ตามที่เราไม่วิ่งไล่ล่า ไม่นีดมัน พวกเขาจะวิ่งเข้าหาเราค่ะ เพราะเรามีคุณค่า เพราะเราเหมาะสมคู่ควรนะคะ ที่ผ่านมายอมรับเลยว่าเจอแต่สิ่งที่ไม่พึงประสงค์ พลังงานที่ไม่พึงประสงค์ คนที่ไม่ดี มันได้จบไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้บางคนบางท่านยังอยู่ในช่วงเยียวยาเนาะ เปลี่ยนถ่ายพลังงาน แต่เชื่อเถอะค่ะว่า สิ่งใดที่เป็นของคุณเขากำลังมาและเขาก็รอคุณได้ เขาเข้าใจคุณ เมื่อใดก็ตามที่คุณเปิดใจความสุขความสำเร็จกำลังเข้ามานะคะ ถ้ายังไม่พร้อมยังไม่สะดวกใจยังไม่เต็มกำลังเต็มที่ได้ ก็ประวิงเวลาไว้ได้ค่ะ เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ รอไปก่อนก็ได้ บางคนบางท่านอาจจะเยียวยาเสร็จแล้วได้เจอแล้ว หรือกำลังจะได้เจอ หรือบางคนบางท่านยังไม่มา ทุกสิ่งทุกอย่างคุณเป็นสารตั้งต้น ถ้าคุณยังเคลียร์ energy ความหม่นหมองออกไม่ได้ ยังมืดเทาดำอยู่ นะคะ คนที่ใช่สิ่งดีๆก็อาจจะต้องรออยู่ตรงหน้า แต่ถามว่าเขามาไหมมา แต่ถ้าคุณอยากให้เขามา หรือสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณ คุณต้องเคลียร์ เหมือนคุณเป็นแก้วค่ะ น้ำเก่าๆมันเน่ามันเสียก็เทมันออกไป แล้วก็รอให้น้ำใหม่ๆ น้ำฝน หรือสิ่งที่เป็นน้ำทิพย์ก็ได้หยดลงมา และท้ายที่สุดคุณจะมีความสุข หรือถ้าคุณอยากจะอยู่คนเดียวนะ มองและฟังว่าเป็นเรื่องราวดีๆ ให้สบายใจก็ย่อมได้ แต่ท้ายที่สุดเชื่อเถอะค่ะว่า สิ่งใดที่เป็นคู่กัน เขาก็จะมาเจอกัน มาเกื้อกูลกัน นะคะ ความเป็นมนุษย์เพียงแค่เปิดใจและเรียนรู้และพัฒนาและเติบโตและเคียงข้างกัน ส่วน สิ่งที่เป็นเบื้องบน ท่านจัดสรรให้แล้ว จัดการให้แล้ว คุณก็ ท่านบันดาลให้เรียกอย่างนี้ดีกว่า แล้วคุณก็ค่อยจัดสรรจัดการในแบบฉบับของมนุษย์ โอเคนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร หากฟังแล้วชอบใช่เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ ฝากกดติดตาม Subscribe ได้แชร์กดกระดิ่งมาคอมเมนต์มาอัปเดตมาเล่าสู่กันฟังหน่อยว่าเป็นอย่างไร ส่วนท่านใดกดกระดิ่งกดติดตามกดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันเสมอมา ขอบคุณหลายๆท่านนะคะ ที่เอ็นดูอาจารย์เนาะใจดีบริจาคผ่านปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks ข้างล่าง ทุกมูลค่าของทุกท่านมีคุณค่าต่อพลังจิตพลังใจอาจารย์ได้ทำในงานที่รักเนาะได้ทำคลิปดีๆอย่างนี้ ให้ท่านได้ดูได้ชมได้ดึงดูดเนาะได้เป็นแนวทางแล้วกันเอาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ฝากเรื่องการดูดวงส่วนตัวนิดนึงทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจนรายละเอียดอยู่ใต้คลิปแล้ว ถ้าเห็นลิงก์ไลน์นั่นแสดงว่าตรงนั้นคุณก็ต้องเห็นค่าครูเห็นวันเวลาดูเห็นข้อความข้างล่าง มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเยอะนะคะ แค่คุณบอกว่า คุณต้องการดูดวงวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็ได้เอาที่คุณสะดวก นะคะ แล้วก็บอกเวลามาคิวแรกก็ 11 นาฬิกาคิวสุดท้ายก็ 19 นาฬิกาหรือ 14 นาฬิกาอะไรก็ได้ที่คุณคิดว่าคุณพร้อมเดี๋ยวอาจารย์ตอบด้วยความรวดเร็วนะคะ โอนค่าครูล็อกคิว ถึงเวลาอาจารย์โทรหาคิวไม่ชนกับใครเอาไปเลยค่ะนะคนเรานะมันมีช่องบุญช่องบารมีของกันและกันอยู่แล้ว ดังนั้นแล้วถ้าเรามีบุญสัมพันธ์เราก็ได้เป็นที่ปรึกษาคู่บุญคู่บารมีกันไปนะคะอาจารย์ยินดีนะคะ โอเค ในท้ายที่สุดก็ขอ อวยพรละกันเนาะขอให้ทุกท่านสมหวังในรักแท้ที่ดีงามในคู่แท้ที่ดีงามในเร็ววันหากแม้ว่าปรารถนาประกอบกิจการงาน อันดีอันชอบอันใดก็ขอบังเกิดความสุขสำเร็จเป็นอัศจรรย์ใจตั้งแต่วินาทีนี้เดี๋ยวนี้เป็นต้นไป ขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดีเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ